ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับการบันทึกวันนี้ยังเป็นวันที่22ธันวาคม2531ตอนนี้เป็นตอนเจ็บเป็นตอนจบของหนังสือเล่มที่สี่ตอนจบวันนี้ยังคงไม่อาศัยนิมิตเพราะว่าพูดมาเรื่องดาวดิง เรื่องของพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความสำคัญมีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบระมครูทรงยืนยัน <c oughs> ว่าสวรรค์มีจริงแล้วก็สวรรค์เป็นที่เปิดคําว่าสวรรค์เป็นที่เปิดก็เพราะว่าสวรรค์ไม่จํากัดเฉพาะคนประเภทไหนจะไปสวรรค์ได้นั่นหมายถึงฐานะ จะเป็นพระมหาเจาสัตว์ก็ดีเป็นพระเจ้าจากจากรรเิก็ดีก็เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงได้จะเป็นมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็ไปได้จะเป็นข้าบดีหรือพ่อข้าคนยากจนเข็นใจก็ไปได้รวมความว่า,าพระพิสุสมภะเองก็ไปได้เหมือนกับนรกเหมือนกันสวรรค์เป็นแดนเปิดแล้วก็นรกก็เป็นแดนเปิด ใครสมัครใจไปทาไหนไปได้ทางนั้นแต่ว่าสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีไม่เปิดเฉพาะคนก็สงสัยเหมือนกันนะว่านรกเขาจะเปิดรับสติฉานหรือเปล่าก็ไม่ทราบคือว่าสติฉานที่ต้องตกมรรก,ก็ยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี หรืออาจจะมีแต่จําไม่ได้ก็เ,เป็นไปได้ก็ต้องขอบอกให้ทราบว่าความรู้ทุกอย่างในพุทธศาสนาอาตมารู้ไม่ครบมีความรู้เฉพาะอย่างเท่าที่พบพบพบมาและสิ่งใดที่ไม่พบก็ไม่ขอปฏิเสธและก็ไม่ขอยืนยันว่าจะมีหรือไม่มีเป็นอาวัาวรรค์เปิดตลอด คนก็รับสัตว์เลยฉานก็รับเปรตก็รับเปรตจะไปสวรรค์สวรรค์ก็รับอยากกลับมันดาเข้าภาษาดิบุตรเป็นเปรตอยู่ไม่ได้โมธนาห้อยสงเข้าภาษาดิบุตรจากเปรตไปอยู่สวรรค์ทั้นดาวดึเง่ต่อมาก็สัตว์ีฉานก็มีโอกาสไปยัง อย่างช้างของธมาคมานพก็ไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตแต่ช้างเชือกนี้ปรากฏประวัติเป็นแค่สร้างความดีไม่สร้างความชั่วอย่างที่พระราชาให้เหยียบคนสามสิบสามคนซึ่งทําความดีช้างไม่ยอมเหยียบนอนเฉยเฉยในอำเภอบอกว่าช้างคัวตาคนตาคนมากให้เสื่อลำพังคลุม ในเมื่อเสเสือนแผนคุมสาช้างเข้าไปให้เหยียบช้างไปถึงปับจุดไม่ยอมเหยียบเป็นว่าช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีบุญแล้วก็มีความฉลาดรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักคนไม่คนรู้จักเว้นในสิ่งที่คนเว้น <c oughs> แต่ว่าสิ่งที่น่าจะแจิงก็คือสุนัขหรือหมา ตอนนี้ชื่อว่าหมาไปสวรรค์ชั้นเดาวดึงสถิวโลกคนบันทึกเขียนไว้ดูนะเขียนจาหัวข้อว,ว่าหมาไปชั้นสวรรค์ชั้นเดาวดึงสถิวโลกในเมื่อหมาไปได้เราเป็นคนจะไปได้ไหมบรรดาท่านพุทธริษัทก็ลองคิดดูเราเรากับหมาใครจะเก่งกว่ากันหมานี่ความจริงเขาเรียก,กว่าสุนัข สุนัขแปลว่าเล็บงามเป็นภาษาบาลีสุนัขถ้าหมาจริงๆแค่สับพาสารเสือสระอาทีนี้จริงๆแล้วเธอเป็นหมาเธอจะเ,เป็นสุนัขโดยปล่าไมรทราบขอเล่าประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อยเล่มนี้เจบ,จบกันเรื่องนี้นะขอแยกเต็มที นี่หมายความว่าคนที่จะไปดาวดึงและหมาที่เดาดึงตัวนี้เดิมทีเดียวเป็นคนตายจากคนเป็นหมาตายจากหมาเป็นเทวดาตายจากเทวดามาเกิดที่ลูกหญิงแพทย์สยาถูกทิ้งเจ็ดครั้งทับไอยอดข้าวมาจนเกิดแล้วต่อมาก็ได้เมียเป็นลูกกองอนุเสฐี ต่อไปก็ได้เป็นมหมาเสษฐีก็เลยสงสัยว่าท่านคนนี้ไปนิพพานแล้วหรือยังถ้าไปนิพพานแล้วก็แสดงว่าหมาดีกว่าธรรมามากถ้าธรรมาคงสู้หมาไม่ได้ในเฉพาะเวลานี้หมาเจ้าตัวที่พูดที่นะ้นบัอฑิตามาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วในช่วงแรกท่านไปสวรรค์ท่านเราดงเราสู้ไม่ได้เราเป็นคน อันนี้ก็ขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนท่านทราบว่าหมาที่มีให้มีคนสงเคราะห์และมีความยินดีในพระญาตินอกจากมีความผิดก็ตีได้ไม่มีความผิดจะวิ่งไปหาพระ,สะแสดงความยินดีในพระญาติถ้าหมามีบุญจะได้ไปสวรรค์เราก็ช่วยสงเคราะห์สัตว์ไปสวรรค์ด้วยจะเป็นการดีถ้าคูดเข้าเรื่องต่อไปพูดมาก เป็นว่าท่านผู้นี้เดิมทีเดียวเป็นคนเที่ยวโกตุอาริกะอยู่เมืองเมืองหนึ่งเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นก็พาเมียกับพาลูกน้อยลูกน้อยเพิ่งออกได้สองสาเดือนมั้งเดือนสองเดือนตัวนี้ยังคลานไม่ได้อุมมาเดินทางผ่านป่าไปเมืองหนึ่งในที่สุดหลายวันเข้าอาหารที่ติดมาก็หมด สองคนตายยายก็อดอาหาร่ยังหนุ่มอย่างสาวนะสามีก็บอกว่ากับพัญญาว่าลูกคนเดียวอุ้มไม่ไหวแล้วทิ้งถเถอะเถอะเธอยังสาวอยู่พี่ยังหนุ่มพี่จะสร้างให้ใหม่พัญญามีความรักในลูกก็ไม่ยอมปฏิบัติตามเอาลูกมาอุ้มแทนที่เอง <c oughs> ต่อมาตอนเย็นใกล้ค่ำวันหนึ่ง สามีหานโยบายบอกว่าเธออุ้มลูกมานานแล้วหาบเธอะฉันอุ้มแทนไม่เป็นไรลูกเราก็รักเสมอกัอนเป็นฉันเป็นพ่อเธอเป็นแม่พัญญาก็เชื่อเมื่อพัญญาเชื่อก็ให้สามีอุ้มสามีก็แกล้งเดินช้าๆพัญญาก็เดินไปข้างหน้ามันก็ไกลไปหน่อยเวลาก็พบคำลง ในเมื่อโกตัวนิกาเห็นสันพัญญาไปไกลก็ลูกเขเข้าไว้ในโคนต้นไม้เอาใบไม้กลบในตอนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทจะแถมหักคอลูกตายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> แต่ด้วยว่าเอาใบไม้กลบในกลบแน่แลว้วก็ทิ้งเดินช้าๆอีกให้ปัญญาเดินไปไกลแสงไกลยใใิงค่อยๆเดินไปทัน ตอนนี้เวลามันก็ค่ำม,มากแล้วไม่รู้ว่าไปไหนจะไปไหนกันพัญญาถามว่าลูกไปไหนเึือก็รับตามความเป็นจริงว่าทิ้งไว้ดีคนไม้นูน้นพัญญาเสียใจกลับเดินย้อนมาใหม่มาหาลูกมันก็ค่ำแสงค่ำหาไม่พบวันนี้สุดก็ต่างคนต่างเดินก็ตามกันไปพอโผล่มาถึงเมืองอยูเมืองหนึ่ง มาน,นใช้ความหิวโหวยมาสองสามวันมันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเห็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆมีคนมากก็ค,คิดว่าบ้านนี้คงจะมีอาหารสองคนยังเข้าไปในบ้านคลานก็ไปหาเจ้าของบ้านขออาหารกิน <c oughs> ท่านก็หาบดีเวลานั้นท่านกำลังกินข้าวอยู่เวลากินข้าวก็มีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเป็นสุนัขตัวเมีย ท่านเลี้ยงไว้ท่านกินบ้างท่านก็บแบ่งให้สุนัขก,กินบ้างข้าวที่สุนัขก,กินและหมากินตัวนี้สุนัขไม่ใช่หมาเพราะจริยาต่างกันขอเรียกว่าสุนัขคือเล็บงามเธอดีมากเธอเป็นสุนัขแสนรู้เธอก,ก็กินข้าวที่หาาเีกินีกินก็เป็นข้าวมาทุกปายาดข้าวชั้นเลิศของคนสมัยนั้น เมื่อไดเห็นสองคนเข้าไปขออาหารท่านก็สั่งให้คนใช้ไปนําอาหารมาให้สองคนเมื่อเวลาเขานาอาหารมาให้พัญญามีความรักสามีมากก็ยังไม่กินให้สามีกินก่อนสามีก็แสนดีมั่มซะจนทั้งไม่เหลือพัญญาถามว่าอิ่มหรือยังสามีบอกว่ายังไม่อิ่มยังไม่พอ ปันญาก็ส่งส่วนเขาตนนห้อีกความจริงเมียเขาดีจริงๆมีความรักในผัวมากยอมอดยอมหิวปล่อยสามีหรือผัวมีแรงท่านผัวก็แสนเลวความจริงก็น่าจะคิดถึงเมียว่าเมียก็หิวมาดิกันเหนื่อยมาดิกันกินคนอาจารย์มันไม่พอก็ขอใหม่ เราไม่เช่นนั้นถึงแม้ยังไม่พออิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ตายแล้วมีอาหารกินเธอไม่คิดอย่างนั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวเกินไปกินจานโซนที่สองเข้าไปคราวนี้มันก็ล้นนล้สิอึดอัดผลสุดลมก็แน่นจุกเสียดตายเวลานั้นก่อนที่จะตายขณะที่เธอกินอาหารก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันแสนจะดี เป็นสุนัขที่มีบุญดีกว่าเราซึ่งเป็นคนเราเป็นคนอดๆอดอยากแต่เจ้าสุนัขมันมีความสุขอาหารก็ดีที่อยู่ก็สบายท่านอเนท่านข้าวอร่ีกินอะไรมันก็กินอย่างนั้น <c oughs> รู้สึกว่าดีกว่าคนใช้ในบ้านคนใช้ในบ้านก็ดีกว่าเราแต่เราเรวกว่าหมาเราเรวกว่าสุนัข เพื่อก็จิตใจผูกพันกินไปมองดูสุนัขไปมองอาหารที่ตนกินมันก็ดีไม่เถ่าสุนัขก,กินไปจิตใจผูกพันนึกถึงสุนัขเวลาจะตายใจนึกสุนัขขือเวลานั้นใจไม่ได้ไปทางไหนเลยไม่ต้องลงนรกเข้าท้องสุนัขไปต่อมาเมื่อเครื่องกําหนดเมื่อครบกําหนดกี่เดอนก็ไปทราบหมามันท้องกี่เดอนอาะมาก็จําไม่ได้ ก็ปรากดไว้เจ้าสุนัขตัวนั้นคลอดออกมาเป็นตัวู้เป็นสุนัขแสนรูตัวนี้ขอเรียกสุนัขหน่อย <c oughs> เป็นสุนัขแสนรูเจ้าพ่อตายจากความเป็นคนเกิดเป็นสุนัขก็รู้ภาษาคนทุกอย่างเว้นไว้แต่พูดเหมือนคนพูดไม่ได้ จะนั้นเวลาท่านมหาเศรษฐีจะทำอะไรใช้อะไรทำได้ทุกอย่างตามที่สุนัขสามารถจะเพิ่งทำเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีเวลาออกพรรษามีพระบัจเจงพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่ท่านมหาเศรษฐีเขาเรียกมหาเศรษฐีก็ละกันกาวดีนี่ลืมเลื่อยถ้ามีทรัพย์เป็นสิบสบโกรธเรียกมหาเศรษฐีก็ได้นะมันก็ผิดปรีไปหน่อย ตาบารีท่านเล่าบดี้าผาปากคนเผลอ,เ,อ <c oughs> เสียงวันนี้มันคันกับปากปากไม่พูดตามเสียงเพราคอไม่ดีมากเป็นนว่าท่ากบดีมีความครบในพระเจ้าพระเจ้าออนี้มากที่มนมาฉันบัตตาหารเป็นประจำตลอดจึงกว่าจะเข้าพรรษาว่าอยู่ที่เขาใกล้ๆบ้านตอนเช้าท่านไปรับพระเจพระเจ้า พอถึงุ่มไม้ทังกับไม้ตีส่งเสียงดังเป็นการไล่สัตว์ร,ร้ายที่อยู่ในุ่้ไม้นั้นเจ้าสุนัขตัวนี้ก็จําพอไปถึงถ้ำที่ท่านพระบาเจยพระุทธเจ้าอยู่ก็เข้าไปกราบมนขึ้นมาบางวันท่านข้าบดีบางวันท่านก็บาบดีไปไม่ได้มิธรระก็ใช้เจ้าสุนัขที่ไปว่าเจ้าจงไปนี่มต์พระบาเจยพระพุทธเจ้ามา เจ้าสุนัขตัวนี้ไปถึงพุ่มไม้ที่่านมหาสถีเคยตีเคยเคย,เคยตวาดก็ส่งเสียงเห่าฮงเฮ้งฮ้งเฮ้งเป็นการไล่สัตว์ที่อยู่ในนั้นพอไปถึงวิหารพระเจ้จาเจ้ามันก็หมอบก,ก็คลานเข้าไปส่งเสียงหอยหนเล็กน้อยเป็นการสแสดงนิมนต์ <c oughs> พระเจ้จาเจ้ารู้ท่าก็ตามมันมา เจ้าสุนัขก็เดินนําหน้าพอถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านก็เลี้ยวเข้าทําอย่างนี้เป็นปกติบานครั้งพระเบเจพระเจ้าท่านลองดูที่ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้จะรู้จริงหรือไม่จริงถึงทางที่เจ้าสุนัขเลี้ยวท่านไม่ยอมเลี้ยวท่านเดินตรงไปเจ้าสุนัขก็เข้าขวางหน้าเมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงสายสบงตอนนี้ลาบากถ้าสะบงหลุดท่านก็อยู่ไม่ได้ เดินดึงชายสบงให้เข้าทางเพื่อสุดพระเจประเจพระเจ้าต้องตามทาต้องต้องตามไปก็รวมความว่าเธอปฏิบัติอย่างนี้เธอมีความรักไม่พระเจ้ามากถ้าจะบอกว่าเคารพดยก็ได้นะบาลีไม่ได้บอกว่าเคารพความจริงก็ต้องเคารพเพราะเห็นเจ้านายหมอกคลานเวลาไปไปถึงพระเจ้าพระเจ้าก็หมอกคลานเหมือนกัน ก็ส่งเสียงนิดหน่อยลีลาคล้ายจะนิม,มนต์พระบัจจีพระรพุทธเจ้าแสดงความเคารพ <c oughs> ทั้งมีความรักทั้งมีความเคารพในเมื่อพระบัจจีพพุทธเจ้าฉันอยู่ที่บ้านเจ้าสุนักตรงนี้ก็ไม่ได้นั่งห่างอยู่ใกล้คิดต่อเวลาต่อมาถึงเวลาเข้าภาษาพระบัจจีพระ,ระรพุทธเจ้าถนอนกลับเขาคณามาก ท่านก็ลายก้าวบดีอาจจะบอกลาเจ้าสุนัขแสนรู้ดีวกว่ได้คงจะบอกลายญาติมาเคยว่างๆก็พูดกับหมาเหมือนกันมันรู้เรื่องหน้เปากมัทราบแต่ว่าสิ่งใดที่ต้องการพูดไปเจ้าหมาทําได้ทุกอย่างตามความสามารถของหมาแสดงว่าฝูงหมาที่เลี้ยงไว้เดินอยู่ในวัดมันก็รู้พอสมควร ก็เป็นนั้นว่าท่านอาเจลาเจ้าสุนัขตัวนั้นหลังจากนั้นท่านก็หอบไปเจ้าสุนัขมันเห็นพระบาเจพระเจ้าหอบไปมันคิดถึงคิดถึงพระบาเจพระเจ้าว่าเห่าบ้างหอนบ้างแสดงความเคารพแสดงความอะไรเมื่อพระบาเจย์พระเจ้ากลับตัวไปท่านก็มาเจ้าสุนัขตัวนี้ขาดใจตายทันทีเมื่อขาดตายเมื่อขาดใจตายจากความเป็นสุนัข อาศัยที่มีความเคารพความรักในพระบัจจีพุทธเจา้าอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความรักในพระเจ้ามาหลายเดือนเข้าใจาว่าเขาจะนึกถึงพระบจจีพระพุทธเจ้าเป็นปกติเห็นว่าเวลาที่ธรรมหาเสรษฐีไปรับเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไปด้วย เวลาที่ธรรมหาเสรษฐีไม่ไปไปไม่ได้ก็ใช้เจ้าระเจ้าเจ้าคุนักตัวนี้ไปเขาก็ทําทุกอย่างสนแสดงว่าเขารักพระระเจพะพุทธเจา้าแล้วก็มีความนัเคารพนับถือด้วยจิตนึกถึงพระระเจพะพุทธเจ้าเป็นปกติเมื่อพระระเจพะพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านเธอก็ไม่ห่างพระระเจพะพุทธเจ้า เวลาพุทเปรตพุทพธเจ andi, ้า,าจากไปเธอก็มีความอะไรสแสดงว่ามีความนึกถึงรักพุทธเจ้ามากที่เป็นเครื่องพิสูจน์การที่มีความรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้านักพุทธศาสนาจริงๆเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานถ้าจะถามว่าสัตว์เจริญกรรมฐานได้หรือ ก็ขอตอบว่าสุนักตัวนี้นะเจริญกรรมฐานถ้าจะถามว่าเจริญกรรมฐานนั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็ต้องขอตอบว่ากรรมฐานไม่จําเป็นต้องนั่งขัดสมาธิกรรมฐานอยู่ที่อารมณ์ของใจ้าสมาธิอารมณ์ของใจวิาาปัสสนาญาณในอารมณ์ของใจร่างกายจะอยู่ท่าไหนนั้นไม่มีความสําคัญ จะนั่งก็ได้นั่งทานไหมก็ได้ทานชอบใจจะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่รู้ว่าชอบสำคัญมีว่าให้จิตใจจ,จับจูกลมกรรมฐานที่เราต้องการอย่างเจ้าสุนักตัวนี้จิตใจจับจดจ่อที่เนื้อพระพุพพทธเจา้าจะเห็นว่าจะนึกถึงพระพุทเจ้าพระพุพทเจ้าเป็นปกติ จะถามว่า,าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้าทําไมจะเรียกว่าพุทธานุสติก็ต้องขอต่อว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะเขาเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้าพุทธะใช่ไหมปัจเจกับพุทธะใช่ไหมปัจเจกับพพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าองค์หนึ่งที่แต่ว่าไม่มีจิตไม่มีหน้าที่สอนตรงกับบรรดาท่านพุทธบริษัท บรรลุเองโดยไม่ต้องมีครูสอนเหมือนพระพุทธเจ้าแต่ว่าใครสนใจในธรรมไปบอกท่านกับไปแต่ถ้าไม่เดินไปไปสอนใครไปหาท่าน,ท,านท่านช่วยถ้ามีความจําเป็นท่านกับไปหาไม่กันแต่ไม่ใช่สาธารณะทั่วไปเหมือนพระพุทธเจ้าจะนั้นการที่สุนักนึกถึงพระเจ้าพุทธเจ้าจึงเป็นพุทธานุสติตามในเรื่องของมัตตุกุณลี มันก็ตามในเรื่องของมัตรกุนลีเทพบุตรที่พระเจ้าทรงตรัสว,ว่าคนนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยฟังเทศไม่เคยเสบาตตายแล้วไปสวรรค์น,นับไม่ทนนับเป็นโกรธแต่ว่าสุนัขตัวนี้มีความครบในพระปฏิเจ้าไม่เคยนึกถึงอย่างเดียว มีความเคารพด้วยรักด้วยปฏิบัติเพื่อพระระเจ้พระเจจาวดด้วยมีกําลังสูงมากยันนั้นเมื่อเธอตายจากความเบิกนักก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีนามว่าโคศกเทพบุตรโคสกะแปลว่าเกือกล้องถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเทวดาที่มีเสียงดัง พูดตามปกติธรรมดาธรรมดาเสียงเบาๆดังไบ่หกสิบย์ถ้าพูดเต็มเสียงดังกล้องโทษดาวดึงอันนี้เป็นผลการส่งเสียงนิมนต์พระประเจกพ,พุทธเจ้าส่งเสียงขับไล่ศัตรูที่จะมีระหว่างทางให้แก่พระพุทธเจ้าพระเ,พ,ระพ,ระเพุทธเจ้าแล้วก็ส่งเสียงแสดงความเคารพรักอะไรในพระพุพทธเจ้าที่หออไป เสียงดังแล้วก็เสียงเพราะเมื่อบทบุญบารมีจากความเป็นเทวดาก็จุดตีมาเป็นคนกรรมที่เทียงลูกเข้ามาสนองถ้าไปเกิดเป็นลูกหญิงแพทยสยาคือโสเพณีโสเพณีเวลานั้นเขามีตระกูลเขามีศักดิ์ศรีแต่เขาไม่ต้องการลูกผู้ชาย เมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายมาเขาไม่ตองการไอ้กรรมที่ทิ้งลูกเขาก็เลยนําไปทิ้งไว้ในปา่เาเข้าใบไม้กลบแต่ด้ว่าบุญรักษาเด็กคนนี้โตขึ้นมาจนทั่งเดินได้แข็งไม่ได้กินอะไรเลยเดินไปได้ตามปกติก่อมาเป็นรุ่นหม่มขึ้นมาเห็นก็ฝังรกเด็กที่คลอดใหม่ก็ไปสงสัยว่าเป็นอะไรไปขุดรกได้กินหนึ่งรกเพียงแค่นี้เอง ต่ต่อมาในการต่อมาท่านอนุท่านมหาเศรษฐีก็นํามาเลี้ยงนํามาเลี้ยงมหาเศรษฐีโอ้ขอโทษม่อกีบลาดไปแล้วนะเมื่อเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ปรากฏเขานําไปทิ้งต่อมาท่านมหาเศรษฐีนํามาเลี้ยงท่านมหาเศรษฐีก็มีโูกคนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ต่อมามีขนพยากรว่าคนเกิดวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีในวันหน้าต่อไปในเมืองนี้ถ้ามหาเศรษฐีก็ให้ไปดูลูกชายว่าเมียคลอดบุตรได้ยังก็ปลากรวายัางเมื่อทราบว่า,าห,วหญิงคนนี้คลอดบุตรแล้วก็เขาไปทิ้งก็จะให้นํามาเลี้ยงบางแย่เป็นมหาเศรษฐี <c oughs> ต่อมาจากกรรมที่ทิ้งลูกเป็นเหตุนห้นเขาทอดทิ้งเพื่อให้ตายเจ็ดครั้งเวลาน้อยเขาเล่าละลัดเรื่องใหญ่เขามีแล้วเมื่อทิ้งเจ็ดครั้งไม่ตายแต่ในที่สุดลูกชายก็ามหาเศรษฐีเองตายแทนต่อมาเขาใช้ไปเพื่อฆ่าเพื่อเห็นในในบ้านฆ่าไปบ้านสวยก็ไปพักบ้านอนุเศรษฐีหลับลูกสาวมหาเศรษฐีวันนั้นมีอยู่ ทราบว่าชื่อว่าโคศก็เกิดความรักยังมาดูเห็นหอผ้าโคศกคนนี้ปรากฏว่าไม่ได้รียนหนังสือเขาเขียนสดจดหมายไปให้ปลายทางข้าก็ไม่ทราบอ่านไม่ออกเธอแก้หอผ้ามาดูอ่านหนังสือพบว่าตายจริงคนนี้โง่ามากเขาสั่งให้ข้ายังนำจดหมายมาจึงแปลงสารที่ใหม่ ว่าคนนี้ถึงมาอะไรให้ตอนรับทันทีและให้แต่งงานกับลูกสาวมาอนุสติเอาเขานั่นแล้วแต่งงานก็คือเพืจัดการระวังป้องกันเป็นอย่างดีเมื่อถึงปลายทางเขาก็ทาอย่างนั้นในที่สุดพ่อซึ่งพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีตายเธอได้เป็นมหาเศรษฐีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนเท้ารัดตอนท้ายลัดมาก ก็ื่อเพื่อจะทราบว่าคนเราเกิดมากฎขอกรรมต้งสมในการย่อให้คนเพื่อกรรมผีดทิ้งคนเขาโคศกก็ตอกต้องถูกทอดทิ้งเพื่อหวังเขาเพื่อเขาจะหวังฆ่าแต่บังเอิญไม่ตายก็เ็าอาศัยที่ตนเคยทําบุญมาด้วยการมีความเคารพในพระาเจ้พระเจ้าช่วยเหลือท่านและก็ผลที่เคย สร้างเจดีย์ร่วมกับสร้างเจดีย์ถ้วเป็นทาสที่ปฏิบัติพระเจดีย์เพราะของพระพุทธเจ้าที่เขาฝังพระาธาตุในการก่อนต้องอีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้ต้องพปสูตร์อีกสุดหนึง่งเป็นผลให้เธอได้เป็นมหาสิทธิต่อมาในชาตินี้นิรันดรท่ธนพุทธวิษัท์ทั้งหลายคนเกิดมาในชาตินี้รับผลของกรรมสองอย่างเวลาใดที่กรรมเป็นกุศลให้ผลเวลานั้นก็มีความสุข เวลาใดผลที่เป็นอกุศลไม่ใช่ก่อนให้ผลเวลานั้นก็มีความทุกข์ฉะนั้นขอันรดาท่านพุทธบัิสัต์ทั้นหลายพึ่งทําใจใสบายว่าชาตินี้กุศลและกุศลจะให้ผลก็ตามทีเราเกิดมาพบศาสนาขขงองค์สมเด็จประจินสีท่านสอนให้รู้จักให้ทานเราให้ท่านสอนจากเรา,า,ารู้จักรักษาสนลรักษา ท่านสอนให้เราจักภาวนาเราภาวนาทำทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงประสงค์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างต่ำเราไปสวรรค์ท่านดาวดึงได้อย่างกลางเราไปพรมได้สวรรค์นี้ไม่จํากัดในญา,าตาโยพุทธบริษัทอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นไหนก็ได้สวรรค์อากาศเทวดาจริงๆมีหกชั้นอย่างกลางไปพรมได้อย่างดีที่สุดปณิพนานได้อรบ,บัญดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลาย โดยเวลาที่เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแดบรบรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี